วันอังคารที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายไพศาลพงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่ ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเป็นไปตามแผน คุณภาพน้ำในแม่น้ำแม่กลองอยู่ในเกณฑ์ควบคุม สำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวนาปลังเก็บเกี่ยวไปแล้วร้อยละสามสิบสามของแผน โดยภาพรวมสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามและกำกับดูแล การจัดทำแผนงานและงบประมาณ ด้านเตรียมความพร้อมงานศึกษาออกแบบของกรมชลประทานครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบการประชุมทางไกลออนไลน์แอปพลิเคชัน Zoom Meeting โดยมีนายวิทยาแก้วมี รองอธิบดีฝ่ายวิชาการกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การจัดทำแผนงานและงบประมาณด้านเตรียมความพร้อมงานศึกษา สำรวจออกแบบของกรมชลประทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมคาน ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมประชุมคณะทำงานย่อยทบทวน อภิธานศัพท์เทคนิค ด้านการชลประทานและการระบายน้ำ ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบ Zoom Meeting ซึ่งการประชุมครั้งนี้เพื่อทบทวนและบัญญัติศัพท์เกี่ยวกับการชลประทานและการระบายน้ำให้เป็นปัจจุบัน อันจะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารสินทรัพย์ของกรมชลประทาน ณ ห้องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอดุลเต๊แห ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายเอกพลมั่นใจ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลและยานพาหนะ และเจ้าหน้าที่ เข้าดำเนินการกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำ บริเวณคลองส่งน้ำสายใหญ่สองขวา ในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำให้มากยิ่งขึ้น วันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานและคณะ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพแก้มลิงทุ่งหิน ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายอเนกก้านสังวร ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล นายพิเชษฐ์ พระพยัต ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสมุทรสงคราม และผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมและบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน กรมชลประทานได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการดังกล่าว เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ให้เป็นพื้นที่แก้มลิง ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง หากเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จทั้งโครงการ จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อการอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนกว่า สองหมื่นแปดพัน ครัวเรือนทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาน้ำหลากในช่วงฤดูฝนบริเวณตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และพื้นที่อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ลดความเสียหายต่อพื้นที่เศรษฐกิจ รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ สร้างรายได้เสริมให้ชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้นอีกด้วย วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้า นาฬิกา นางพรรณภาเรือนแปง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานเปิดการประชุมซักซ้อมความเข้าใจในการเบิกจ่ายเงินให้เป็นแนวทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และส่งสัญญาณผ่านระบบการประชุมออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting ไปยังโครงการและหน่วยงานฝากในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม โดยมีนางสาวปริยนันท์บุญยวง หัวหน้าฝ่ายการเงินและบัญชี พร้อมด้วยนายณัฐพงษ์ธรรมฤทธิ์ และนางสาวอัมพวรรณศรีผสมสอง เจ้าพนักงานธุรการเป็นผู้ชี้แจงทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินของส่วนราชการ ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในส่วน โครงการ หน่วยงานฝาก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การเบิกจ่ายเงินค่าจ้างลูกจ้างชั่วคราว ค่าตอบแทน และค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นไปในแนวทางเดียวกัน วันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สอง ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ เพื่อคัดเลือกแปลงใหญ่ที่มีผลงานดีเด่นระดับเขต เป็นตัวอย่างในการขยายผลการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่และกำหนดแผนลงพื้นที่เพื่อตัดสินการประกวดแปลงใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี